เอาละคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เราไปดูคลิปกันเลย ตืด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  ช่างมันเถอะ วันนี้ จะมาสร้าง
เอาไม่เป็นไร
อีมุงอาสกันนะครับ วันนี้ผมจะ
เอาได้
คุณผู้ชมครับ
นี่
วันนี้ผมจะมาสร้าง อีมุงอาสกันนะครับ
เอามองอ่ะไม่ใช่ อีนี่อ่ะ
อีมุงอัสนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีนะ เป็นที่นิยมในปีเมื่อก่อน นะครับ เป็น นิยมในปี อีมุงอัส
จะ
อ๋อโอเค กำลังจะบอกเลยเดี๋ยวนี้พี่เจ้าซีดีไม่ค่อยทำคลิปโอเคทำอยู่ อีมุงอัส
เอา เนี่ย
อีมุงอัส
เนี่ย
นะครับ ต้นแบบของเราก็คือเจ้านี่ครับอีมุงอัส
นี่
อีมุงอัส
ไม่ใช่อีมูอ่านแล้วนี่มันคนกำลังเดิน
นั่นอะไร
Hello, mother.
เปล่าไม่มีอะไร
เนี่ย
ทำไมพี่สร้างใหญ่ขนาดนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องเล็ก
อีมุงอัสมันต้องเล็ก ยุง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 
หรือ เดี๋ยว
อีมุงอัส
นี่เหมือนรถถังเลย
เหมือนตรงไหนโอเคทำรถถังวันนี้ คุณผู้ชมครับผมจะสร้างอมงอัสแบบหน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลกครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ก่อน เป็นอมงอัสที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอมงอัส
ทำสี
เป็นอมงอัสที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ให้อีมุงอัสที่น่าเกลียดอันนี้ด้วยนะครับ มันเป็นอีมุงอัสที่น่าสงสารมาก มันน่าเกลียดมากเลยครับ อะไรเนี่ย
Hello, mother.
อะไรเนี่ยฮะ
แกะ
ไม่รู้มันคือแกะแต่มันมาทำอะไรตรงนี้
ป้ามันอยากเอาดูของพี่มันสวยดี
สวยตรงไหนนี่คืออีมุงอัสที่น่าเกลียด
มันแกะ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ให้อีมูอัสน้อยที่น่าสงสารตัวนี้ด้วยนะครับ มันกำลังถูก ทุบทิ้งอย่างน่าสงสาร เอ้ยไม่ใช่ มันกำลังถูกดูแลอย่างน่าสงสาร โดยการดูแลเพื่อ
แกะ
แกะ มันมาหามีอีกแล้ว โอเค ได้เวลาเริ่มทำอีมูอัสต่อ
นี่เป็นรถถังชัด
อีมูอัส โอเค ไม่ทำคลิปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ โอเค คุณผู้ชม นี่คือ map ที่ผมเคยเล่นกับน้อง โอ้ my god น้องเขาไม่ได้มาเล่นด้วยแล้ว โอ้ไม่นะ
ก็คือน้องแต่ง
เออ โอเค ใช่ เห็นแม่บอกอะไรมาแล้วไง ตื้อ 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 ตื้อ
ตัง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 
เย้ ดีใจจังเลย ถ้าเกิดผมลบอมง เอ้ย คุณผู้ชมครับ น้องเป็นอย่างนี้ตลอดอะผมต้องดุน้องอะ คุณผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์ว่าให้นายคินออกไปจากบ้าน
ไม่เอามัน เป็นนายคินกับพี่ลุง
ก็นายคินน่ะ ชอบเล่น วันนี้ไม่มีอะไรทำเขามาอัดเฉยๆ
นี่ จะเอามีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว ที่เป็นไปฆ่าน้องผีได้
น้องอยู่ไหนหรอ น้องไม่ได้จอยเซิร์ฟอีมุงอัสกับพี่นี่
เราแบบ
นี่คุณผู้ชมน้องเขาจะทำอีมุงอัสแต่ผลประโยชน์ของอีมุงอัสน้องคืออันนี้นะครับอีมุงอัส
แล้วเราสามารถขึ้นไปได้
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์ให้นาคินด้วยนะครับ นี่คืออีมุงอัสที่สุดสวยของน้องนะครับ
ก็มันมีขาด้วย
ใช่มันคืออีมุง
น้องเอาดินมาให้ทำไมรู้ป่ะน้องเอาดินมา
ตืดตืดเตือ คุณผู้ชมได้เวลาอีมุงอัส เอ๊ะก่อนเก็บนี่โอ้ยแอปเปิลทอง ยำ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 
เราสามารถขึ้นไปด้านบนได้ด้วย
ทำไมพี่ไปไหนไม่ได้เลย อีมุงอัสอยู่ตรงนี้ นี่คืออีมุงอัส อัดไปกี่นาทีแล้วโอเคผมจะอัดให้ครบสิบหก จะอัด12 นาทีนะครับ อีมุงอัส
ไม่อยากพูด
จ้ะ คือการเคาะประตูที่ถูกต้อง เคาะเคาะเคาะ ปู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 ผมจะไปแปลงภาพแล้ว แปลงค่ะผมลืมเอา เสลียมผมหายไปไหน อย่าบอกนะว่ามันอยู่
ในพระอาทิตย์
นี่ไง แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ผมอุตส่าห์เจอเพชรแล้วผมก็เอามาครับ สุดท้ายมันหายไปไหน อึบ
บอก
อึบเก็บเก็บเก็บ อย่าอย่า ตืดตืดตืด อย่าอย่า อย่า โตไม่โตเก็บหมดอ่ะอย่าอย่า มันโตนี่หว่าอย่า อย่าสิเป็นอย่าคุณผู้ชมครับไอคลิปที่ผม ที่ หน้าคลิปที่ หน้าคลิปบอกว่าทำเล่นๆอ่ะ นั่นแหละ ผมเพิ่งรู้มันเป็นแค่ skin ไอ้น้องมาชิเบะแกหลอกฉันแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมา เผชิญหน้ากับฉันอีกรอบที่แล้วแกก็เอาเพื่อนของแกมาหลอกล่อโดยให้ฉันเปิดแล้วฉันก็ไม่ได้อะไร แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ใน แกไม่มีสิทธิ์ที่จะ มาอยู่ใน Free Fire ของฉัน อีเจ้าหมาน้อย ลาลาวาต่อว่ามันจะมืดแล้วเหรอ โอเคโอเคมันจะมืดแล้วเราเรีบเก็บข้าวโอ้ my god ไม่น่าปลูกข้าวเยอะเลย เห็นไหมเนี่ยอีมุงอัสเละเลย หนึ่ง หนึ่งสองสาม แปด น่าว้าย คุณผู้เชียมครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไม่ใช่คุณผู้สุ่ม
อะไรอะแท่งอนุสาวรีย์ โอเคได้เวลานอน โอเคยังไม่12 นาทียังไม่เลิก ผมจะเอาชีวิตรอดจนกว่าผมจะตายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแค่ มหาปลัยผม ข้าวเก็บ ส่วนอุปกรณ์ ผมเจอแล้ว นี่ไงคุณผู้ชม ไปแค่นี้ ของผมจะได้ไม่หาย ผมจะเล่นจนกว่าผมจะตาย เอาชีวิตรอดจนกว่าผมจะตาย ผมตายผมปิดคลิปเลย ผมจะไปตัดใหม่ What is this? ฉันเจอแกอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ฆ่าแกหรอก แกไม่ drop เนื้อเลย มานี่ดิ ไม่ drop เนื้อ
เฮ้ย พี่วิน แกยืนบนน้ำได้ แกยืนบนน้ำได้
ใช่ ใช่แล้ว น้องแกะตัวน้อยที่ ไม่ได้เก็บมันมา มันไม่ drop เจอละ drop อยู่นี่ไง อีมุงอัสอยู่นี่ มานี่เลยเจ้าอีมุงอัสเอาหาย อีมุงอัส อีมุงอุสละ
เฮ้ยไปแกเจอตัวน้ำมุ่งอาชา
หยุดอยู่นี่
ชัด
เอ็งหยุดอยู่นี่ ไม่งั้นฉันจะทำน้ำยา sus ให้เองแล้วฉันก็จะเป็น imposter น้ำยา sus
กระโดดซัด
เฮ้ยเพื่อนนายดู sus แปลกๆ มันทีนึงมันไม่ตาย อุปกรณ์หน ฉันไม่เก็บมันหรอก มันมาได้ไงวะ ยันเดี๋ยวนะ อีเอาใหม่ ใหม่นะครับ อีมุงอัสอัส
เอาลง
มันปรับอะไรให้ผม มันปรับ easy ใช่ไหมผมปรับ hard ไปเลย ผมมาปลูกมันนี่เลย ผมปรับ hard ไปเลย ผมจะได้กินได้ง่ายๆ ผมหิว ตอนนี้นะครับ หมายถึงชีวิตจริงเนี่ยผมหิว เติม แล้วไม่ไปกินละเพื่อน อีมุงอัสนายอยู่ไหน
อามังอ่ะ
อีมุงอัส อุ้ย ก็ปรับถูกแล้วนี่ไม่ใช่ปรับผิด ทำไมมันไม่หิวสักทีวะเนี่ย อีมุงอัสอีมุงอัสอีมุงอัสอีมุงอ้าอย่านะคิน อะไรอ่ะ
ก็
น้
อะไร
องอมอะไรแล้วน้องเอามาวางไว้ทำไม อย่าเฮ้ยคุณผู้ชมผมไม่หิวจริงดิ
ก็อันนี้มัน
เป็นเรื่องที่พิเศษมากอ๋อเดี๋ยว ไม่ได้ปรับพีฟูนะนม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 
นมนมนม
นมน นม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  โอเค เหลืออีก ห้าเอ้ยเอาทุย เหลือกี่นาที1 0โอเคนะคะ จบยัง จบแล้ว บาย บายครับ ผมปิดคลิปแล้วนะ
ยังไม่ตาย
ไม่ตายก็ปิดละ ไปดิ ทำไมไม่ไปอ่ะ เอ้า นิ่งทำไม ไปดิ ดูคลิปอื่นได้แล้ว อีมุ่งอาจ